คั่วใส่ลาบค่ะพี่น้อง ลงล็อกดีๆเด้อ บ่ลงล็อกมันหมุนบ่ได้เด้ นั่น พอละ ปั่นเทื่อนึงแล้วละเอียดแล้ว สะดวกสบาย ปั่นข้าวคั่วใส่ลาบ ลาบปลาตองเด้อมื้อนี้เด้อ เออ บ่แม่นลาบปลาดุก มา ซ้อนมา หลายโพด ส้มหลายก็บ่มัก ซอยหอมใส่ลาบกันพี่น้อง บ่แม่นภาพตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แวบมาหั้นแวบมานี่เด้อ ค่อยเฮ็ดไปสิล่ะ ใส่เครื่องแล้วเบิดแล้วล่ะ ใส่หอมแน่นๆ ค่ำแล้วเด้นี่พี่น้อง มืดแล้ว โอ้ ได้หลายเว้ย ลาบปลาดุก ปลาดุกนาเด้อพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่งจักหน่อยกัน ใส่เบิดซุอย่างแล้วล่ะ แซ่บเลย ใส่แต่ปลาแดกต้ม มาเติมน้ำปลาหน่อยนึง แล้วเอาบักนาวมาใส่อีกกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าแป๊บหนึ่ง ซุเทื่อป่นปลาดุกใส่บักเขือพี่น้อง เทื่อนี้ เทื่อลาบ เพิ่นว่าลาบแซ่บกว่าว่าซั่น เคยลาบให้กินหลายรอบแล้วเด้ ลาบแซ่บกว่าเด้อ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆ ข้าวเจ้าคั่วก็ได้ข้าวเหนียวคั่วก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คันข้าวเจ้าคั่วนี่มันจะบ่ติดกันหลายคันข้าวเหนียวคั่วนี่มัน เฮาใส่หลายมันติดกัน ลาบมันติดกันเพิ่นมักลาบมีน้ำหน่อยนึงตัวพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดน้ำข้นๆบ่ให้มีน้ำเหมือนมื้อนี้เอาจังซี่มื้อนี้ นะล้างมือกันสิสมบักนาว ล้างมือซิมอีกก่อน แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่เด้อมื้อนี้เด้อ ลาบปลาตองดีกว่าป่นเด้พี่น้อง